สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทายปริศนาแมลงในสวน ปริศนาแรก ฉันคืออะไร สีแดงงามตา ตัวเล็กหนักหนา มีจุดเต็มตัว คำตอบก็คือ แมลงเต่าทอง ต่อมา ฉันคืออะไร มีปีกบินได้ ชอบตอมดอกไม้ ลงท้ายว่าปอ คำตอบคือ แมลงปอ และฉันคืออะไร ฉันบินช้าๆ สีสันงามตา หกขามีปีก ผีเสื้อ เด็กๆทายถูกกันไหมคะ ถ้าทายเสร็จแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดกัน กิจกรรมวันนี้ให้เด็กๆสังเกตภาพแล้วกากบาททับภาพที่ต่างจากพวก เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้ว อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งให้คุณครูด้วยนะคะ